สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 13 กันยายน 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ เกิดจาก Action Market ดีกว่านะฮะ และตอนนี้นะฮะเขาก็เดินทางมาแล้วเอาสักเป็นแท่งที่ 3 แล้วกันนะฮะ ยังไม่ไปไหนไกลนะครับ เมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์บอกว่านะฮะมีโอกาสจะลงเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะฮะเหมือนไม่อยากจะลงต่อและมีโอกาสจะพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะฮะผลปรากฏว่านะครับก็ยังไม่ไปไหนไกลเลยนะครับแท่งเท่าเดิมนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ต่ออีกสักชุดหนึ่งก่อนนะครับยังไม่ confirm นะฮะว่าอยากจะไปทางไหนเนาะนะฮะแบบนี้นะถือว่าหากจะลงต่อนะฮะเปอร์เซ็นต์การลงก็จะไม่เยอะแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นแบบนี้ก็คืออยู่ในโหมดของการพักตัวที่เป็นเริ่มสัญญาณ ฝั่งขาลงนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับอันนี้ก็ยังชัดเจนอยู่นะครับมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วเนาะเขาอยู่กับศูนย์นะครับนะฮะตอนนี้ก็เหมือนกับยังทรงๆอยู่นะฮะก็คืออยู่ในกรอบที่เป็น sideway อยู่เลยนะฮะทำไมกราฟไม่ไปไหนสักทีนะฮะ 4-5 วันแล้วก็เพราะว่าตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับทีนี้เรามาดูแรงขายบ้างนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะเกือบแข็งแรงแล้วนะครับส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะกำลังเริ่มเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับแต่นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องนะฮะรอเขา confirm อีกสักชุดใหญ่ๆก่อนนะครับเพื่อให้เกิด pattern ที่ถูกต้องนะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตรงนี้เป็น Action Market แต่จริงๆแล้วเราตรงนี้ดีกว่าเนาะนะฮะ เดินทางมาแล้วนะครับ23 แท่งก็ประมาณ 3,000 กว่าจุดนะครับเมื่อวันศุกร์นะฮะเราก็วิเคราะห์ไว้ตรงนี้บอกว่านะฮะเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดแต่ผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อแล้วนะครับแต่เราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟในระยะใกล้นั้นนะครับเขาทำ อยู่ในโซนซูเปอร์ไว้นะครับเราก็จะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ lower low นะฮะมีโอกาสที่จะทำ lower low แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขาจะต้อง เขาจะต้องหยุดเนี่ยฮะเขาจะต้องพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อตอนนี้กำลัง confirm ว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับขอให้เขาเบรกเด้งไปอีกสักชุดก่อนเนาะนะฮะและมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาได้อีกหนึ่งชุดนะครับก็คือเป็นรอบสัญญาณต่อนั่นเองเพราะว่าเขาทำ pattern ที่ถูกต้องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมาวางแผนมาตั้งแต่อาจันทร์ที่แล้วเราเนาะนะครับแบบนี้นะครับเขากำลังจบรอบสัญญาณการพักตัวนะครับกำลังเริ่มสร้าง pattern trend ฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้แล้วนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับแต่ตอนนี้ก็กำลังยึกยึกยักอยู่กำลังอยู่ในโหมดของการพักตัวนะครับกำลัง confirm ว่าอยากจะลงต่อนะครับหรือว่าพักตัวต่อต้องรออีกนิดนึงนะครับให้เขา confirm ให้ชัดเจนก่อนนะครับแต่ตลาดนั้นนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบแข็งแรงแล้วนะครับทีนี้แรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับส่วนแรงซื้อนั้นนะฮะยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะในระยะใกล้ขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับเพราะว่านะฮะเราจะดูว่ายังไงนะฮะถึงกราฟไม่เคลื่อนที่ตอนนี้นะฮะแรงขายก็มากกว่าแรงซื้อ นะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณการ เกิดที่เป็น Action Market ของตลาดที่ปิดเมื่อวันศุกร์นะฮะ เดินทางมาแล้วนะครับ 11 แท่งก็ประมาณ 500-600 จุดนะครับเมื่อวันศุกร์เราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้นะฮะตอนเช้าบอกว่าเขาขอพักตัวอยู่เบรนี้ก่อนนะครับมีโอกาสจะพักตัวอยู่เบรนี้ก่อนแล้วติดเส้นจิตวิทยาสีแดงตรงนี้แล้วหลังจากนั้นมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับหรือว่าย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆแล้วใครเรียนไปแล้วตรงนี้ได้จะมีออเดอร์กันแล้วนะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้บอกว่านะครับขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแต่เราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนั้นอันนี้เกือบอยู่ในโซน over นะฮะอยู่ในโซนซูเปอร์นะครับแล้วมีโอกาสนะฮะที่จะทำ lower low อันนี้เคลียร์นิดเดียวอยู่นะฮะแล้วมีโอกาสที่จะย่อตัวลงนะฮะดังนั้นนะครับ เราก็จะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับหากจบเบรกนี้นะฮะอาจจะมีการเบรกเป็นรอบสัญญาณเล็กๆทิ้งไว้บริเวณนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเดินทางต่อทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็น pattern นั้นนะครับอยู่ในแผนของเราพอดีนะฮะก็เราจะอยู่บริเวณนี้นะครับนะบริเวณตรงนี้นะครับก็คือการวางแผนที่จะเทรดไปในอาทิตย์นี้หรือว่าวันนี้หากเป็นไปตามที่คาดการไว้นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังเป็นรูปหลุมๆเนินๆอยู่เนาะนั่นก็หมายความว่านะครับ เขายังเป็นการพักตัวออกข้างอยู่กำลังจะเริ่มสร้าง pattern นั่นเองแปลว่า pattern ใหม่กำลังรออยู่ตรงนี้นะครับลักษณะการเคลื่อนที่ที่เป็น pattern กำลังรอก็เข้ากับแผนของเราพอดีก็คือการหา supply zone นั่นเองตรงนี้ นะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับทีนี้เรามาดูแรงขายบ้างนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับส่วนแรงซื้อนั้นก็ยังคงทรงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะ ในระยะใกล้นะครับขอพักตัวอยู่เรนนี้ก่อนนะครับหากเขาเบรกแรงนะฮะเขาก็จะขึ้นมาจบรอบสัญญาณชุดนี้หรือว่าเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเล็กๆเหมือนบริเวณตรงนี้นะครับนะฮะแล้วหลังจากนั้นมีโอกาสที่จะเดินทางย่อตัวลงมาได้ นะครับแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับ นะฮะเป็นคอร์สเรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับแล้วก็เรื่องนะฮะ จิตวิทยาการเทรดนะครับนะฮะในวันที่19นะครับวันอาทิตย์ที่19เวลา 2 ทุ่มกว่าๆโดยประมาณนะครับแล้วก็วันเสาร์ที่25นะครับก็ขอเลื่อนเวลานิดหนึ่งนะฮะท่านที่สนใจนะครับก็สามารถนะฮะ confirm กันลงทะเบียนเรียนได้เลยนะครับคอร์สนี้เป็นคอร์สฟรีนะครับเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับฝากกดแชร์นะครับให้เพื่อนๆนักลงทุนด้วยนะครับเผื่อมีประโยชน์นะฮะสำหรับ Action Market ในอาทิตย์นี้ก็เป็นแค่ action ที่ไม่รุนแรงอะไรมากนะครับก็เป็นข่าวแดง 2-3 ข่าวก็คือการคาดการณ์นะครับก็ค่อนข้างจะยังตัวเลขยังไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวขออีกสักพรุ่งนี้ก่อนเนาะนะฮะค่อยมาวิเคราะห์เรื่องปัจจัยกระทบค่าเงินกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ